พระเยซูเคยบอกจริงไหมว่าเราเป็นพระเจ้าคำตอบจากพระคัมภีร์อาจไม่เหมือนที่ท่านคิด ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมคำที่ใช้บ่อยเพื่ออ้างถึงพระเจ้าคือเอโลฮิมพระเจ้า ยาเว พระนามของพระเจ้า และอาโดนาย ซึ่งแปลว่าเจ้านายเมื่อพูดถึงมนุษย์ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อพูดถึงพระเจ้า พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม เป็นภาษาฮีบรู พระเจ้าคือเอโลฮิม พระนามของพระเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก เขียนเป็นยาเว หลายครั้งพระคัมภีร์ใช้คำว่าอาโดนาย แปลว่าพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า หรือนาย คล้ายๆกับคำว่ารับบี ในอัลกุรอาน บางครั้งพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม ใช้คำว่าอาโดนาย รวมกับพระนามยาเว จึงกลายเป็นอาโดนายยาเว คือพระเจ้าพระเจ้า หรือพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าเมื่อชาวยิวแปลพระคัมภีร์ฮีบรูเป็นภาษากรีกที่เรียกว่าฉบับเซปตัวจิน เขาต้องคิดว่าจะแปลคำนี้อย่างไร คำตอบคือเขาเขียนว่าคีริเอคีริเอ แปลตรงตัวว่าพระเจ้าพระเจ้า หรือองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า คำซ้ำแบบนี้ปรากฏในหลายตอน เช่นปฐมกาลบทที่ สิบห้า ข้อที่ สอง สดุดีบทที่ หกสิบเก้า ข้อที่ หก เอเสเคียลบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สี่สิบเก้า สำหรับชาวยิวที่พูดภาษากรีก เมื่อได้ยินคำว่าคีรีเอคีรีเอ จะนึกถึงพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าทันที ไม่ใช่แค่คำเรียกธรรมดา มาดูที่พระธรรมมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อที่ ยี่สิบสาม ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า คีริเอ คีริเอ จะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนจำนวนมากร้องแก่เราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า คีริเอ คีริเอ ข้าพระองค์ได้เผยพระวจนะในพระนามของพระองค์ และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์ และได้ทำการแห่งฤทธานุภาพมากมายในพระนามของพระองค์ ไม่ใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกเขาว่าเราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลย เจ้าผู้ทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา ในข้อนี้ให้สังเกตเรื่องสำคัญหลายอย่าง พระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาในวันสิ้นโลก ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะพิพากษาในวันสิ้นโลก แต่พระเยซูตรัสว่าในวันนั้นผู้คนจะมาหาพระองค์ และพระองค์จะเป็นผู้ตัดสิน พระองค์ทรงรับคำเรียกที่เป็นพระนามของพระเจ้า พระเยซูไม่ได้ตำหนิคนที่เรียกพระองค์ว่าคีรีเอ คีรีเอ พระเจ้า พระเจ้า พระองค์แค่ว่ากล่าวคนที่พูดแต่ปากแต่ไม่จริงใจ หมายความว่าการเรียกพระองค์แบบนี้เหมาะสมอยู่แล้ว การเชื่อฟังพระองค์คือการเชื่อฟังพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าการทำตามพระประสงค์ของพระบิดานั้นแสดงออกผ่านการเชื่อฟังคำสอนของพระองค์เอง การอัศจรรย์เกิดขึ้นในนามของพระองค์ พระเยซูทรงยอมรับว่ามีคนทำการอัศจรรย์โดยใช้พระนามของพระองค์ เหมือนที่ผู้เผยพระวจนะในอดีตทำในพระนามของพระยาเวห์ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ ชาวยิวสมัยพระเยซูอ่านพระคัมภีร์เป็นภาษากรีก พวกเขารู้ดีว่าคำว่าคีริเอ คีริเอ หมายถึงอะไร เมื่อได้ยินคนร้องเรียกพระเยซูว่าพระเจ้าพระเจ้าและเห็นพระเยซูทรงรับคำเรียกนี้พร้อมกับประกาศว่าพระองค์จะเป็นผู้พิพากษาในวันสิ้นโลกคนฟังจะเข้าใจทันทีว่าพระเยซูกำลังประกาศว่าพระองค์คือพระยาเวห์ที่มาในร่างมนุษย์นี่ไม่ใช่แค่การยอมรับให้คนเรียกพระองค์ด้วยความเคารพเหมือนเรียกท่านหรือนายแต่เป็นการใช้คำที่ชาวยิวใช้เฉพาะกับพระเจ้าเท่านั้นตอนอื่นๆที่พระเยซูทรงใช้วลีนี้พระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด และพระธรรมลูกาบทที่ หก ข้อที่ สี่สิบหก ก็จะเห็นแบบเดียวกันพระองค์ทรงยืนในตำแหน่งของพระเจ้าคือผู้ที่ให้หรือปฏิเสธการเข้าในแผ่นดินสวรรค์ผู้ที่ต้องเชื่อฟังผู้ที่สมควรได้รับความจงรักภักดีสูงสุดสรุปว่าเมื่อพระเยซูทรงใช้คำว่าคีรีเอคีรีเอในพระธรรมมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อที่ ยี่สิบสาม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระองค์ทรงเลือกใช้วลีที่สะท้อนถึงพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมภาษากรีกเมื่อพระองค์ทรงรับคำเรียกนี้พร้อมกับประกาศว่าพระองค์จะพิพากษามนุษยชาติทั้งหมดพระองค์กำลังประกาศอย่างชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้เป็นแค่นบีหรือครูบาอาจารย์ที่พูดแทนพระเจ้าแต่พระองค์คือพระเจ้าเองที่มาอยู่ท่ามกลางผู้คนคำว่าพระเจ้าพระเจ้าที่บรรพบุรุษของชนชาติอิสราเอลใช้เรียกพระยาเวห์ตอนนี้ใช้เรียกพระเยซูได้อย่างถูกต้องเพราะพระเยซูคือพระยาเวห์ที่มาในร่างมนุษย์